โดยปกติโรคต่างๆจะให้ผลในทางลบกับมนุษย์เรา แต่ปัจจุบันเราได้ค้นพบกรณีหายากของมนุษย์ที่เป็นโรคแปลก ทำให้เหมือนกับมีพลังพิเศษราวกับ X-Men กันเลยทีเดียว จะมีอะไรกันบ้าง เราลองมาดูกันเลยครับ หนึ่ง โรคจำไม่เคยลืม Hyperthymesia เป็นอาการของคนที่สามารถจดจำรายละเอียดเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้หมด พบว่ามีเพียง หกสิบ คนในโลกเท่านั้น ที่ได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าเป็นโรคนี้ ไม่ว่าจะเป็นทุกบรรทัดของหนังสือที่อ่าน เหตุการณ์ในวัยเด็กตั้งแต่อายุ เจ็ด วันก็สามารถจดจำได้หมดไม่มีผิดเพี้ยน สาเหตุนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด แต่พบว่าผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีโครงสร้างสมองที่ต่างจากคนทั่วไป ข้อเสียคือจะไม่สามารถบิดเบือนความทรงจำเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้ ทำให้มีอาการซึมเศร้า มีอาการร่วมเช่นเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ หรือปวดหัว สอง โรคไม่กลัวอะไรเลย ผู้ป่วยจะไม่มีความกลัวอะไรเลยที่เรียกว่า Urbash wiethe ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย การถูกขังในที่มืด หรือหนังสยองขวัญ โดยมีคนเป็นโรคนี้แค่ สี่ร้อย คน ซึ่งหนึ่งในสี่อาศัยอยู่ที่แอฟริกาใต้ สาเหตุเกิดจากความบกพร่องของสมองส่วนอะมิกดาลา ซึ่งเป็นส่วนของการกระตุ้นความกลัวและการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยอารมณ์ ผู้ที่เป็นโรคนี้ที่โด่งดังที่สุดคือ เอส เอ็ม ซึ่งเป็นชื่อย่อ เธอเล่าให้ฟังว่าเคยมีเหตุการณ์ที่โจรถือมีดเข้ามาทำร้ายเธอ และมีมีดปักอยู่ที่ท้องของเธอทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอด ซึ่งถึงแม้เหตุการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ทีมนักวิจัยก็แปลกใจมากที่เธอไม่มีความสามารถในการประเมินถึงภัยอันตราย และยังรอดมาได้ สาม โรคผิวหนังยืด นายแกรี่เทอร์เนอร์ได้รับการบันทึกว่าเป็นชายที่มีผิวหนังยืดหยุ่นได้มากที่สุดในโลก โดยผิวหนังของเขาสามารถยืดออกได้ถึง สิบห้า เซนติเมตร เขาทำได้เพราะป่วยเป็นหนึ่งในอาการของโรค EDS หรือ Ehlers-Danlos Syndrome ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้ผิวหนังไม่สามารถสร้างคอลลาเจนได้ และไม่มีกาวยึดติดระหว่างกล้ามเนื้อ ไข ข้อ ผิวหนังจึงยืดหยุ่นได้มากกว่าปกติ แต่ก็ทำให้เกิดรอยช้ำ รอยเหี่ยว และแผลหายช้าเช่นเดียวกัน ซึ่งโรคนี้ยังสามารถเป็นในส่วนของอวัยวะภายในได้อีกด้วย สี่ โรคตัวอ่อน โรค hypermobile เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้ผิวหนัง ข้อต่อ กระดูก อ่อนตัวมากกว่าปกติ เป็นหนึ่งในโรค EDS ทำให้สามารถดัดร่างกายได้เหมือนมนุษย์ไร้ข้อต่อ อาการนี้สามารถทำให้เกิดความเจ็บปวดรุนแรงได้เช่นเดียวกัน เช่นนายบราวนิงสมิธ ผู้ที่ได้ชื่อว่ามนุษย์ยางยืด เข้าไปปรากฏตัวในรายการทีวีหลายแห่ง โดยดัดตัวจนกระทั่งพับตัวเองลงไปอยู่ในกล่องได้ ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีอาการปวด ผิวหนังช้ำง่าย แต่สมิธบอกว่าเขามีอาการปวดแค่ปานกลางเท่านั้น ห้า โรคที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด ผู้ป่วยจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเลย ซึ่งเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีน ทำให้เป็นไปได้ว่ามีการผลิตสารเอนโดฟินที่ช่วยลดความเจ็บปวดมากจนเกินไป หรือเกิดความบกพร่องในการทำงานของช่องโปรตีนที่ผิวเซลล์ ทำให้ไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวด ซึ่งค้นพบแล้วว่ามีเพียงแค่คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในสวีเดน สี่สิบ คนเท่านั้นที่เป็น ทีมคริสแลนด์เป็นโรคนี้ทำให้เขาเป็นหนึ่งในคณะละครสัตว์ที่เอาเหล็กแหลมทิ่มตัวเองได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย หรือครอบครัวมาชิลี่ก็เป็นผู้สืบทอดยีนกลายพันธุ์ตัวนี้ พวกเขาพบว่ามีอาการบาดเจ็บที่หาตำแหน่งไม่เจออยู่บ่อยครั้ง เพราะข้อเสียของมันคือไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บ กระดูกหัก พวกเขาก็จะไม่สามารถรู้ตัวได้เลย หก โรคอัจฉริยะ Savant syndrome เป็นภาวะที่หายาก เพราะคนเป็นโรคนี้จะเก่งในรอบด้าน ทั้งดนตรี ศิลปะ การคำนวณ และอื่นๆ ซึ่งเป็นความผิดปกติของระบบประสาท คล้ายโรคออทิสติก หรือแอสเพอร์เกอร์ หลายคนเรียกว่าโรคอัจฉริยะ อย่างนายสตีเฟน วิลเซอร์ ศิลปินชาวอังกฤษ เขามีชื่อเสียงโด่งดังจากทักษะในการจดจำภาพ เขาสามารถมองทิวทัศน์โดยใช้เวลาไม่นาน และวาดผังเมืองทั้งเมืองออกมาได้จากความทรงจำเพียงอย่างเดียว แดเนียล แทมเมตเขาเกิดมาพร้อมกับความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ โดยสามารถจดจำค่าพายได้ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตำแหน่ง เขาพูดได้ สิบเอ็ด ภาษา และคิดเลขได้จากการวาดภาพในสมอง เจ็ด มนุษย์ที่ตื่นตลอดเวลา นายไฮงอก ชายชาวเวียดนาม ซึ่งไม่เคยหลับมาตลอด สี่สิบ ปี ตั้งแต่ป่วยเป็นไข้ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เราเรียกโรคนี้ว่า อินซอมเนีย หรือโรคนอนไม่หลับ และถึงแม้เขาจะไม่ได้นอนเลย แต่ก็ยังคงมีสุขภาพจิตใจที่ดี ไม่มีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย โดยเขาได้ทดลองทานยานอนหลับแล้ว แต่ก็ไม่เกิดผล โดยปกติอาการนอนไม่หลับจะส่งผลให้เพลีย ไม่มีสมาธิ ภูมิคุ้มกันต่ำ อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย และเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ แต่เขาได้ตรวจสุขภาพแล้วพบว่าทุกอย่างปกติดี ยกเว้นมีโรคเกี่ยวกับไตเล็กน้อย เพราะอายุมาก นักวิทยาศาสตร์พบว่ากรณีของเขา ร่างกายสามารถปรับตัวให้คุ้นชินกับการไม่ได้นอนได้ ซึ่งเป็นกรณีที่หายากมากเลยทีเดียว แปด จอมเขมือบทุกสิ่ง มิเชล โลติโต ชายชาวฝรั่งเศส ผู้ได้รับฉายาว่าจอมเขมือบทุกสิ่ง เขามีอาการ pica disease ซึ่งเป็นโรคชอบกินของแปลกมักพบในวัยเด็ก เป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่ง ทำให้กินได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่อาหาร การกินอาหารปกติอย่างกล้วยไข่ต้มกลับทำให้เขาป่วยโดยเขาเกิดมาพร้อมกระเพาะอาหารที่หนากว่าปกติสองเท่าและมีกรดแรงสูงทำให้สามารถกินได้ทุกอย่างทั้งตัวน็อตหลอดไฟจักรยานหรือเครื่องบินโดยใช้เวลาทั้งหมดสองปีถึงกินหมดไม่มีเหลือเวลากินเขาจะใช้คีมหรือเลื่อยเพื่อตัดวัสดุเป็นชิ้นเล็กๆก่อนกลืนลงไปซึ่งในภายหลังเขาเสียชีวิตตามธรรมชาติไม่เกี่ยวกับอาหารที่ทานแต่อย่างใด เก้า มนุษย์ค้างคาว เบน อันเดอร์วูด เขาตาบอดทั้งสองข้างจากโรคมะเร็งตั้งแต่สามขวบแต่ว่าก็สามารถส่งเสียงคลิกจากการเคาะปลายลิ้นเพื่อให้คลื่นเสียงไปกระทบกับวัตถุและสะท้อนกลับมาเพื่อรับรู้ถึงวัตถุนั้นซึ่งวิธีนี้เรียกว่า echolocation ซึ่งคล้ายกับการกำหนดที่ตั้งวัตถุด้วยเสียงสะท้อนของค้างคาวโลมาและวาฬโดยถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ฝึกฝนใช้ทักษะนี้จนชำนาญทำให้สมองส่วนของการรับเสียงทำงานได้ดีกว่าคนทั่วไปดังนั้นเขาจึงเป็นชายตาบอดที่ไม่เคยต้องถือไม้เท้าหรือมีสุนัขนำทางเลยนอกจากนั้นเขายังสามารถวิ่งเล่นบาสเกตบอลหรือขี่จักรยานได้อีกด้วย สิบ มนุษย์ต้านทานไฟฟ้าโดยปกติมนุษย์เราไม่ได้เจอกับสัมผัสกระแสไฟฟ้าแม้เพียงหนึ่งแอมแปร์ก็ทำให้อวัยวะทำงานล้มเหลวและหยุดการเต้นของหัวใจซึ่งโดยทั่วไปแล้วมนุษย์สามารถต้านทานไฟฟ้าได้แค่ หนึ่งพัน โอห์มเมื่อผิวหนังแห้งและ หกแสน โอห์มเมื่อผิวหนังเปียกแต่ไม่ใช่กับนายรัชโมฮันแนชายชาวอินเดียเขาเป็นมนุษย์ไฟฟ้าที่สามารถปล่อยให้ไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายไปโดยไม่เป็นอะไรเลยเขาค้นพบตัวเองเพราะเสียใจจากการสูญเสียแม่เลยต้องการจะจบชีวิตด้วยการจับหม้อแปลงไฟฟ้าแต่ก็กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยเขาสามารถทนทานไฟฟ้าได้มากกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปถึงสิบเท่าถึงแม้ดวงตาของเขาจะบอดชั่วคราวในระหว่างที่โดนช็อตโดยสถิติที่เขาทำได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ล้านโอห์มเลยทีเดียวโดยนักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สิบเอ็ด นักวิ่งที่ไม่มีวันเหนื่อยดีนคานาเซสเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนซึ่งสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องยาวนานได้ถึงสามวันสามคืนโดยไม่พักมนุษย์ปกติเมื่อออกกำลังกายจะเกิดกรดแลคติกขึ้นในกล้ามเนื้อซึ่งสามารถขจัดออกไปได้ด้วยการหายใจกรดที่ว่านี้จะทำความเสียหายกับกล้ามเนื้อของมนุษย์แต่เพราะเขามีปริมาณเลือดมากกว่าคนทั่วไปพบว่ากล้ามเนื้อของเขาเสียหายน้อยกว่าปกติถึงหกเท่าและพบด้วยว่าถ้าเขาวิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดถึงสิบ นาทีต่อไมล์เขาจะสามารถวิ่งไปเรื่อยๆได้ตลอดชีวิตนอกจากนั้นร่างกายของเขายังปรับตัวให้คุ้นชินกับการวิ่งจนกล้ามเนื้อไม่เสียหายเพิ่มเติมแต่อย่างใด สิบสอง เห็นสีได้มากกว่ามนุษย์ทั่วไป เป็นภาวะที่ทำให้ประสาทตาสามารถรับสีได้มากกว่าคนทั่วไป เรียกว่าเตตระโคมาซี ทำให้เห็นเฉดสีต่างๆได้มากกว่า โดยคนปกติจะมีเซลล์รูปกรวย ซึ่งช่วยรับแสงอยู่ในจอตาแค่สามเซลล์ แต่คนที่เป็นเตตระโคมาซีจะมีเซลล์รูปกรวยสี่เซลล์ อย่างไรก็ตามคนที่เป็นภาวะนี้ไม่ได้เห็นสีมากกว่าปกติทุกคน มีแค่บางคนเท่านั้นที่เป็นกรณีพิเศษ คอนเชตตา แอนติโก เป็นหนึ่งในนั้น เธอเป็นศิลปินผู้ใช้ภาพวาดบอกเล่าสีสันในโลกที่เธอเห็น โดยเธอสามารถบอกได้ว่าคนสูงวัยคนไหนกำลังป่วย เพราะเธอดูจากสีผิวที่เปลี่ยนไปของพวกเขา